สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ มาพบกันกับแนวทางชุดตัวเลขดับเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับบาง ช่วงบางตอนก็จะมีซ้ำอยู่นะครับก็ลองขออภัยด้วยนะครับถ้าใครเคยดูแล้วนะครับก็กลัวว่าท่านผู้ชม บางท่านที่ไม่ได้ดูในคลิปก่อนๆก็จะพลาดไปนะครับก็จะมีแทรกเข้ามาบ้างนะครับก็ ลองชมไปนะครับเริ่มที่ชุดแรกครับ เลขดับ10หน่วยบนโกสัมพีนักคำนวณนะครับสูตรที่3สูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้7ดับหลัก10หลักหน่วยบนผ่านนะครับวันนี้ดับหลัก10หลักหน่วยบนโกสัมพีนักคำนวณให้ดับเลข0มาต่อกันที่แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับดับล่าง16 สิงหาคม 2565 ครับสูตรนี้ดับล่าง10หน่วยล่างให้ดับที่เลข2มาดูเลขไม่น่ามาล่างของชนะพลนะครับ16 สิงหาคมแอดชนะพลให้เลขไม่น่ามา10หน่วยล่างครับ คือเลข7มาดูที่เลขไม่น่ามาบนครับแอดชนะพล110หน่วยบนนะครับแอดชนะพลให้ไม่น่ามาบนคือเลข8มาดูสูตรนี้ครับของแอดชนะพล สูตร รวมแต้มล่างไม่น่ามานะครับ16 สิงหาคม 2565 นะครับ แต้มล่างไม่น่ามาของแอดชนะพลก็จะมีแต้ม9 7 และก็1คู่ดับนะครับคู่ดับล่างก็จะมี0 9 0 7 0 1 9 0 7 0 1 0 1 8 1 6 2 9 8 1 6 1 9 2 2 7 2 5 3 8 7 2 5 2 8 3 3 6 3 4 4 7 6 3 4 3 7 4 4 5 8 9 5 6 5 4 9 8 และก็65มาดูแนวทางแอดยายผานะครับจุดพักเลขดับบนนะครับ ยายผานะครับให้ ดับบนที่เลข1นะครับงวดก่อนนี้ก็ผ่านนะครับ มาต่อที่เลขดับหลักสิบบนหลวงปู่ชัยนะครับ16 สิงหาคมครับหลวงปู่ชัยให้ดับหลักสิบบนนะครับที่เลข4มาดูดับหลักสิบบนเจ้านี้กันบ้างนะครับงวดก่อนที่ผ่านมานี่ให้6ดับหลักสิบบนผ่านนะครับ วันนี้ดับหลักสิบบน ให้7นะครับดับ มาต่อครับดับหลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้ ก็นานๆทีหลุดนะครับ ก็ลองดูนะครับงวดที่ผ่านมานี่ให้6ดับหลักหน่วยบนก็ผ่าน วันนี้ให้ตัวเลข4นะครับดับหลักหน่วยบนตามสูตร มาดูแนวทางแอดกรมเกตนุตินะครับดับสนิทบนกับดับสนิทล่างนะครับ ตามสูตรคำนวณได้ตัวเลขเดียวกันเลยนะครับดับบนดับล่าง ให้ตัวเลข5นะครับดับ มาดูเลขดับหลักร้อยอินทรเทวนครนะครับ งวดที่ผ่านมาให้1กับ7ดับหลักร้อยก็ผ่านนะครับวันนี้ดับหลักร้อย2ตัวเลขครับอินทรเทวนครให้ดับ2กับ0มาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับสายลมเหนือนะครับ110หน่วยบนนะครับให้ดับที่เลข0มาดูเลขดับบนนะครับ110หน่วยบนว่านนเรศวรนะครับ16 สิงหาคม 2565ว่านนเรศวรให้ดับ110หน่วยบนที่เลข9มาดูตัวเลขดับบนใบหนาดกันต่อครับ งวดก่อนนี้ผ่านนะครับสูตรนี้งวดนี้ดับบนใบหนาดให้ดับ7มาดูราชาดับล่างทุกหลักนะครับแอดนัน งวดที่ผ่านมานี่ให้4ดับก็ปรากฏว่าหลุดนะครับงวดนี้สูตรจะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับ แอดนันให้ดับล่างทุกหลักที่เลข8มาดูดับหลักหน่วยล่างนะครับ ดับเฉพาะหลักหน่วยล่างนะครับของอาจารย์สมานนะครับงวดก่อนให้9ดับผ่านนะครับงวดนี้ให้ตัวเลข7นะครับดับหลักหน่วยล่าง มาดูสูตรนี้ครับ ของแอดน้ำผึ้งนะครับ ดับบนนะครับมีดับหลัก10กับหลักหน่วยนะครับงวดที่ผ่านมานี่10หน่วย10ให้2ดับหน่วยให้5ดับก็ผ่านนะครับงวดนี้แอดน้ำผึ้งให้ดับหลัก10บนที่เลข2นะครับดับหลักหน่วยบนที่เลข9ต่อที่เลขดับของแอดน้ำผึ้งต่อนะครับดับล่าง งวดที่ผ่านมาให้8ดับก็ผ่านนะครับงวดนี้ให้ตัวเลข3นะครับดับล่าง มาดูต่อที่แนวทางดับหลักร้อยนะครับ เจ้านี้งวดที่ผ่านมานี่ให้8ดับผ่านนะครับงวดนี้ให้ตัวเลข4นะครับดับหลักร้อย มาดูดับล่างชวโรดกันบ้างนะครับ งวดที่ผ่านมาให้7ดับก็ผ่านนะครับวันนี้ชวโรดให้ดับล่างที่เลข3มาดูดับบนทุกหลักนะครับ เจ้านี้งวดที่ผ่านมาให้1ดับผ่านนะครับงวดนี้ให้7นะครับดับบนทุกหลัก สูตรก็ดูนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ มาดูแนวทางของ KEK กันบ้างนะครับดับ10หน่วยบนนะครับงวดที่ผ่านมานี่6ดับ10หน่วยบนก็ผ่านนะครับวันนี้ให้ตัวเลข0นะครับดับ10หน่วยบน มาดูดับล่างนะครับ KEK นะครับงวดที่แล้วให้2ดับผ่านนะครับงวดนี้ ตามสูตรได้ตัวเลข2เช่นเคยนะครับดับล่าง มาดูต่อที่ดับบน SKEK นะครับงวดที่ผ่านมานี่ให้1ดับก็ผ่านนะครับงวดนี้ ดับบนนะครับ SKEK ให้ดับที่ตัวเลข0นะครับ มาดูดับหลักร้อยบนสูตรนี้กันบ้างนะครับงวดที่ผ่านมานี่ให้8ดับหลักร้อยก็ผ่านนะครับวันนี้ดับหลักร้อยสูตรนี้ ตามสูตรเลยนะครับได้ตัวเลข5นะครับให้เป็นตัวเลขดับหลักร้อยบน มาดูต่อหลักร้อยบนไม่มีของแอดดาวนะครับ ให้ตัวเลข0นะครับไม่น่ามาหลักร้อยบน มาดูอีกสูตรครับดับ ร้อยบนดับร้อยบนฝังดินนะครับตามสูตรนะครับท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้สูตรก็อยู่บนสุดนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยให้4ดับหลักร้อยบนก็ผ่านนะครับงวดนี้ ตามสูตรครับได้ตัวเลขดับหลักร้อยบนที่เลข4มาดูเลขดับบนไปกลับนะครับ6ประตูเลยนะครับ ที่ติด6 5 7 6 8 7 9 8 0 9 1 0 2 1 3 2และก็4 3นะครับ ก็ให้เป็นตัวเลขดับ ทุกประตูเลยนะครับถ้าติดเลขพวกนี้มา ดูแนวทางนะครับชุดนี้เลขเข้าพรรษาไม่น่ามานะครับคือเลข8นะครับตามสูตรของเจ้าของผลงานนะครับลงไว้ มาดูแนวทางของขุนแผนนครพนมนะครับ สูตรเด่นนะครับ10หน่วยนะครับ10หน่วยบน รัฐบาลนะครับแต่ชุดนี้นะครับก็มีทั้งเด่นทั้งดับนะครับก็ดูเลขดับไปแล้วกันนะครับให้ดับ10หน่วยบนที่เลข5มาดูสูตรนี้ครับดับหลัก10ล่างนะครับ สวนนะครับของเจ้าของผลงานสวนนะครับสวรนะครับดับหลัก10ล่าง ให้ดับนะครับ2ตัวเลขนะครับคือ6กับ3งวดที่ผ่านมา8กับ6นะครับก็ผ่านวันนี้6กับ3นะครับดับหลัก10ล่าง มาดูแนวทางเลขดับหลักร้อยนะครับด็อกเตอร์หวยราศีกันนะครับ หรือมะแมราศีกันนะครับ งวดที่ผ่านมานี้ให้2ดับหลักร้อยนะครับก็ผ่านวันนี้มะแมราศีกันให้ตัวเลขดับหลักร้อยนะครับคือเลข5มาต่อด้วยชุดนี้ครับของขุนแผนนครพนมนะครับ เลขดับนะครับ10หน่วยล่างนะครับให้ดับที่เลข7มาดูของนักรบอิสระนะครับดับหลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาให้8ดับหลักหน่วยบนผ่านนะครับงวดนี้นักรบอิสระให้ดับหลักหน่วยบนที่เลข4 มาดูต่อกับแนวทางของกุ้งกรอบนะครับดับหลักหน่วยบน 16 สิงหาคม 65 ครับ ดับหลักหน่วยบนโอ้โหให้ตัวเลขเยอะครับ7ตัวเลข มี 0 6 4 1 9 7 และก็ 8 มาดูแนวทาง 2 ตัวล่างไม่น่าลงทุนของแอสตังนะครับเป็น ชุดปิดท้ายคลิปนี้นะครับ คู่ 2 ตัวล่างไม่น่าลงทุนแอสตังก็จะมี 3 6 1 4 6 9 0 3 4 5 0 1 5 4 5 6 0 9 2 1 4 3 1 8 4 9 2 7 6 7 6 3 1 2 3 0 5 8 8 1 9 8 9 0 8 5 7 6 9 4 และก็ 72 ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับหลากหลายเจ้าหลากหลายผลงาน ก็ขอให้ท่านโชคดีถูกรางวัลกันครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ